สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมูน้อยร้อยท่อ channel นะคะ นี่นะคะทุกคน มาสิมาเบิง สัปเหร่อสตาร์ทรถแล้ว
มึงได้สายไฟกูไม่ดีเราเวท
ต้องคาถาก่อน
โอ้มขึ้นธรรมะแล้วครับ
โอ้ธรรมะคือธรรมะรอเลยเหรอ มันนี่รถแล่นเนี่ยมันนี่ลอกเคาะข้อคนมัน
โยกเวิร์กขอโทษไง
เอาไม่เอาแล้วโยกโอ้ย
คือ
มาเด้อคนเอ้ย
ตามสร้างเลยมึงอ่ะ โยกด้วยนะ
หนีก่อนเด้อ
ถอยหลัง ถอยหลังมาได้สร้าง
สุดถอยหลังสุด
สายดึงดับเอาคนใช้มือไป
มันคือลงมือมันว่างไว้นี่
ข้างหลังเหยียบของบอลละเฮ้ย
บอบอ
เอ้า
เอามันมาติดเหรอนี่
ไหนดึงดับดึงดับมันก่อน
เออ
สายขาด
อันนี้มันมาติด
อ๋อ
เดี๋ยวก็เลี้ยวออกนะ
ว่าละสายดึงดับ
ดับดึง ขาดเลย
ดึงน้ำขาดนี่เจ้าช่วยได้เจ้า
test ก่อน test ก่อน
อันสำคัญอยู่แล้วบ่ขึ้นเลยนะ เอาเนี่ยเอาไม่ได้สตาร์ท
นะ
เอาจำก่อนตรัดก่อน ว่าให้ได้เร่งเลย
เอาผมมีสวิตช์สตาร์ทนะ
มันก่อนเนาะ
เจ้ามาสตาร์ทเท่า มึงมาจับอยู่นี่ เห็นบ่ทางนี้
นั่น
มึงอยู่ตรงกัน
จำสายเลยไอ้พี่จำสายเลยน้อง
จำสายดำสายสีฟ้า
อ๋อแล้วข้างล่างเห็นไหมมึงเห็นสายแดงๆว่าจากปั๊มบ่จากดากใดบ่ นี่สายน้อยๆนี่ข้างนี้ข้างนี้ดากใดมึงหูจังไดเออ
ไอ้รถพอมึง
จำบางนั้นสายแดงๆดำๆมาสายใหญ่
เออจำสายไงลองมันโต๊ะๆนึงมึงอย่าเสด็จเลยเฮ้ย เขียนดีๆเขียนสายดีๆ
ช็อตบ่เนี่ย
ช็อตดอก
มาเนี่ย
มึงห่างจับไหมบ่ทันได้เร่งเคียงดอก
ถ้ามึงมีอย่างอีสานเดียว
ท่านเคยท้อคนทุกปลูกดองเนี่ย ตัดไม่นอง
เอา
หนึ่งสองหนึ่ง
มึงอย่าสั่นเลย
มันบ่สั่นดอกคอยที่
รวมรวมรวม เออตะปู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 
เนี่ยหมอมันแตบไปซื่อๆมันแตบซื่อๆเดี๋ยวลองไหมเว้ย
ใส่เลยบ่ มันรวมเห็นบ่น่ะ
ปวดเลยไหม
ตะปูตะปู
ตะปูเหรอ
ดอกรถเชื่อม
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกับจะตั้งไม่กินอยู่
ตื่นหาม
อาจารย์มีอย่างอีสานเดียว
ตอกหน้าแล้วตอกเขาไม่งอก
อันนี้ยัง
เปิดไว้เฮียดึงออก
หัวตัวไหนเดียว
เบิดทุกหัว
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนหัวเดียวหัวโตเท่ามันบ่ได้
เอาหลวมทุกตัวเลยนะ
แน่นอนเลย
มันจะอุ้มพับไป
เออขึ้นตู้ดึงง่ายอยู่
มันมีแห้งป่ะล่ะ
อุตส่าห์ออกแบบเครื่องมือ
เครื่องมือในจะขานี่นะ
ครบอย่างเดียว
นี่แหละได้ทั้งนี้ที่แรกเฮ็ดดึงมาแล้ว แต่ว่าบอลล็อกว่ะตายกู
มึงเอาเสือกมันไหนดึงมา
ก็ว่าแถวมานี่เอาตีนเหยียบไปอีกสี่บ่วะ
เอา
เอา
เดี๋ยวใส่มันสิย่างไปเลย
โทษเดินแล้ว
ไอ้อันนั้นใบแท็กมันใส่
ปันไดนี่เอา
ย่างออกมาเลยย่างออกไปพุ่นพุ่นใส่คนพุ่นมันใส่ไง
ย่างไหนย่างไหนได้ล่ะ
กับมองถือว่าถือใบแท็กอยู่นี่
ก็ไปจะสู้ดิ
ย่าง
โอ้ไม่ได้ขันมันไม่ได้ฟรีแล้วมันไม่ได้ฟรีเลยล่ะ
สื่อว่ายุโรปจ้ะเอ๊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 ะวะอาชีพเราวะอาชีพเราเราวะนี่แล้ว
โอ้ยคนรุ่นกับรุ่น
มึงมาต้องงานคุณหมออยู่นี่เขามีคุณหมอนี่หมอนุ่นก็อยู่นี่เอาอยากไปไหนอีกนุ่นยิบสดเป็นบ่
คันห้าเหยียบหมอได้ปะนี่
ตายเยี่ยมหมอกับซับเปลือกับฟี่
เห็นบ่
มึงต้องงานเลย
ใส่ไว้
ซับเปลือฟี่หมอฟี่เขานี่
ไปล่ะ
ฮะเนี่ยซับเปลือเฮ็ดแท่น
จัดการมันเลย
ใช่ตายเลย
โอ้
เอออยากเมื่อไหร่เออ
เอามึงงานที่แหลกมึงก็มาสั่นมาตื่นเต้นวันนี้มึงมาสั่นตื่นเต้น
เอากระรถติดไม่เนาะเออเนาะเขาหูอยู่
ตาถึงบริเวณแล้วน่ะ
ก็จังหวะนี่
โอ้ยอย่าอยู่ไกลเด้อ
น้ำมันเติมซื้อมา30 บาทที่เดียวนะบอก
300เออก็คือ
น้ำมันพวกเนาะ
ดึงดับดึงเร็วๆเลย
ที่ขับรถ
คิดตู้ไว้แค่นี้น่ะ
คิดดีๆ
เอามันลิง
บึ้ม
เร่งเร่ง
ยังคูลงมาเหรอ
ฮะไหนไหน
ว่านี่มึงลืมตัวไหนพี่ตกมันเหยียบไปแท็กเลย
ไปไหน
พี่ทั้งใส่
กูเล่งให้น้อยนึงเข้าเดี๋ยวเบ็ดสิเบ็ด
เฮ้ยคันเล็งคันเล็ง
เบิ่งคันเร่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดไปแล้วค่อยกดท้ายมา
เอาหมดเด็กคนไทย
เป็นงานก่อน
เอา เอา
เอา
แยก
แยกน้ำมัน บ่แม่นน้ำมันเบิดแล้วบ่ 30 บาทหนึ่ง
แยกน้ำมันหน่อย
เออ น้ำมันพอ
เออ เออ คัน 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 คัน
เกี่ยว
แยก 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 แยก
ได้สองขวดหนึ่ง
เออ กระติดไป โอ้ เฮา
กดลงเลย นำๆ เลย
เฮาถอดท่อออกหลายเที่ยเด้
เออ เฮ็ดดูจักบอกไปเช่า
ได้แล้วบ่
นั่นน่ะ กดลงแล้วก็หมุน เอามือหนึ่งกดแล้วมือหมุน
เอา นำ
เออ ถิ่มก้อนสายนั่น เออ
มึงจะไปถิ่มได้หมดนะมึง
<laughs>
อุ้ย ยาน
ยาน โอ้ย รถไปหน่อย แล้วนั่งธรรมะ
ย่างครั้งแรกก็เต้น ตื่นเต้นเลยนี่
นั่งธรรมะ เดี๋ยวเกี่ยวเขาว่าตื่นเต้นบ่
เออ ตั้งแต่ย่างมาแต่พุ่นเนี่ย เจ้าคือบ่ตื่นเต้น
อ๋อ อันนั้นมันบ่ไปหยัง มัน เฮา มัน อันนี้มันเฮ็ดใหม่ ข่อยว่าได้มั่นใจว่ามันสิไปบางไหน ย่านตำเสาเฮียนเขา
เอาเฮ็ดใหม่มันต้องดีกว่าเก่าแล้วเนาะ
เออ เออ
เอาละมึง
เอา
เดี๋ยว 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 เอา เอา เอา
เสียงใดคือจังสิวะ
หลากเหงา
เร่งไฟมั้ย
เนาะ ไล่น้ำมันนี่
ปล่อยแล้ว
กะหรี่มันขึ้นหมด
พ่อว่าทำ
เอา
ทำไมมั้ย
เอาไหมเบิ่ง
แยกน้ำมันกัน ไล่ลงมัน
เอาเบอร์ยังกอง
ท่องคาถาเลย บายก่อน
ไหว้ ไหว้ ไหว้เนี่ย
นะโม นะ
กุศลาธรรมาเนี่ยติเหรอ
โอ้ย อย่าว่าซั่น
จะได้ดูเฮ็ดอยู่กันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว กูพาดพร้อมสายดึงดับ กูพาด เอา
เอา
เอา ติด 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 ติด
ทรึน
จับกระโทษ
แบตเบิด
แบต แบต แบตเบิดแล้ว
อีกเบิ่ง
เอาอีกเบิ่ง โอ้ เรียบร้อยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม <laughs> คลิปนี้บ่ได้เบิ่งแล้ว
ซื้อหมดเลยมา
ซื้ออย่างแบตเท่านี้
<laughs>
ไปบอกน้ำมันเลย มันซื้ออย่างเดียว ไอ้ถอดแบตเจ้าลงมา
แหม
ยัง
แบตเจ้า
โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ